โอเคสวัสดีกันด้วย อยู่กับผมพีเดี๋ยวนี้จะมา Q&A นะได้เวลาตอบคำถามแล้วจ้า โอเคนะครับ ก็ผมได้ทำการปิดรอบวันนี้ตอนเที่ยงแล้วนะครับ แล้วก็นั่งมานั่งทำคลิปเลยตอนนี้นะครับ อ่าทำคลิปตอบเลยนะครับ ก็ถามมาเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ทำคลิปตอบเลย จัดไปครับผมมาครับคำถามที่หนึ่งครับจากคุณพี่โปเกมมิ่งนะแต่ก่อนเขาชื่อนี้นะครับ แต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นชื่อลาวนะครับ ก็ถามมาว่ามาแล้วครับตอบคำถาม Q&A อืมครับคำถามที่สองคอมเมนต์ที่สองนะครับจากป้าจิรวรรณนะครับอ่าถามมาว่าสวัสดีครับพี่พี่ป้าอยากถามว่าพี่พี่จัดการตัวเองแบบไหนก่อนมาโรงเรียนนะครับอ่าฮะโอเคครับ ป้าที่ขายเบอร์เกอร์ให้ผมนะเขาจ้างคอนเทนต์มาให้ผมเขาขายเบอร์เกอร์ให้ผมที่โรงเรียนนะอ่าจากร้านสยามสเต็กนั่นเองอ่าครับอ่ะมาตอบป้ากันนะครับก็ตอนเช้านะครับก็จะมีสองวันนะครับมีไปโรงเรียนและก็วันหยุดนะครับอ่ะขอเริ่มไปโรงเรียนก่อนนะครับโรงเรียนนะครับผมก็จะตื่นมานะครับแล้วก็แปรงฟันแล้วก็อาบน้ำแล้วก็แต่งตัวนะครับจากนั้นนะครับเมื่อทำพวกนี้เสร็จนะครับผมก็จะกินน้ำเปล่านะครับดื่มน้ำเปล่านั่นเองนะครับเพื่อร่างกายที่สดชื่นนั่นเองจากนั้นนะผมก็ออกจากบ้านนะเมื่อเสร็จแล้วนะผมก็นั่งรถเมล์ไปโรงเรียนผมนะครับลงหน้าป้ายรถเมล์โรงเรียนนะครับอ่าฮะโอเคนะครับอันที่สองนะครับก็คือวันหยุดนะครับโอเคผมตื่นมานะครับแล้วก็แปรงฟันนะครับแต่อาบน้ำผมก็ชอบอาบตอนประมาณบ่ายๆนะครับวันหยุดนะครับผมอ่ะฮะก็ของผมก็จะมีตารางที่ลงคลิปวันเสาร์อยู่แล้วนะก็นั่นแหละครับก็ทำคลิปแล้วก็ตัดต่อโหประมาณ
Okay.
สองถึงสาม ชั่วโมงก็ได้นะครับผมอ่ะฮะด้วยความยาวของคลิปนะผมก็ตัดนานบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็กว่าจะได้ลงวันเสาร์นี้นั่นเองนะครับคำถามที่สามคอมเมนต์ที่สามนะน้องกินทูมูนนะครับอ่าฮะหนึ่งนะครับทำช่อง YouTube มากี่ปีแล้วนะครับสองนะครับแรงบันดาลใจคือสามนะครับเป็นไปได้อยากจะโปรโมทช่องใครมากที่สุดอ่าฮะอย่างแรกนะครับทำช่อง YouTube มากี่ปีนะครับก็ผมทำมาโอ้สองปีกว่าๆแล้วนะครับวันที่สิบเอ็ดกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะก็เป็นวันที่ผมทำ YouTube ครั้งแรกเลยนะโอเคก็สองปีนั่นแหละครับสองปีกว่าๆนะสองแรงบันดาลใจคืออ๋อจากการทำ
Wow.
YouTube ใช่ป่ะก็ได้แรงบันดาลใจมาจากอ้อม Channel นะครับในคนนี้นะครับอ่าฮะก็นั่นแหละครับสามนะเป็นไปได้อยากโปรโมทช่องใครมากที่สุดนะก็ช่องน้องกินทูมูนนี่แหละครับโอ้โหดีเลยใช่ไหมครับก็ส่ง map Roblox ให้พี่เยอะๆเลยนะครับผมอ่าและแบบโปรโมทให้ในเออนี่แหละครับดีเลยใช่ไหมล่ะอ่าเพราะว่าพี่ก็เล่น Roblox เช่นกันนะครับ
Okay.
คำถามที่สี่คอมเมนต์ที่สี่นะจากน้องเข็มของผมนะครับอ่าฮะเพิ่งเห็นครับครับ จากคำถามที่ห้าคอมเมนต์ที่ห้านะคุณอาคาสะอสูรนะโอ้โห ค้างคืนสามกันเลยทีเดียวนะโอ้ถามผมมาว่าชอบตัวละครการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรตัวไหนบ้างอ่ะมาผมก็เคยดูนะกิมิสึโนะเยบะใช่ไหมอ่าใช่ใช่ใช่เพราะว่าซีซั่นสองจะมาในปีนี้นะอย่างแรกนะตัวละครชายนะครับผมชอบนี่เลย เซนิสึนะมาไม่ใช่เซนิสึช่องน้องรักผมนะอ่ะแต่ถ้าเป็นเซนิสึช่องน้องรักผมนะช่องน้องโฟโต้นั่นแหละครับอ่ะฮะก็จะประมาณนี้นะอ่ะให้ดู
การเอ็กซิเดนต่อขึ้นนะครับ โอ้โห หยิบแวร์มาเล่น โอ้โห ไม่อยากจะเชื่ออ่ะเมื่อกี้เอเซอิสึคนนี้เขาหยิบบัตเตอร์ไฟมาเล่น แล้วก็ เขาแบบสู้ไม่ได้ ก็เลยเหลี่ยมกูอย่างนี้ห้าหนึ่งนะฮะ ฮ่าฮ่าดีดูมันพิมพ์มันเหลี่ยมแล้ว แล้วก็พิมพ์กลับไปนะครับว่า มา เราพิมพ์กลับนี้นะครับไอ้พวกเด็ก toxic อย่างเงี้ย
ส่วนตัวละครหญิงนะครับอ่าฮะนี่เลยนะจานาโอนะครับอ่าฮะนั่นแหละครับสุดท้ายนะครับอสูรนะครับผมชอบนี่ครับ ข้างคืนที่หนึ่งโคจิโบ นั่นแหละครับ คำถามที่หกคอมเมนต์ที่หกจากน้องเอานะครับได้แรงบันดาลใจจากใครครับอ๋อการทำ YouTube ใช่ไหมก็ได้แรงบันดาลใจจากนี่ครับออฟชาแนลนะอืมนั่นแหละครับก็จะสังเกตได้ว่าเพลง intro เหมือนกันเลยนะนั่นแหละแรงบันดาลใจมาจากเขาคนนี้นะครับเดี๋ยวให้เปรียบเทียบเพลง intro นะครับ อ่าจากที่ได้เห็น intro ของเพื่อนผมนะออปชั่นแนลนะจะเรียกว่าเพื่อนก็ได้แบบเขาเรียกในแบบไม่ค่อยคุยกันนานมากเลยนะคนนี้แบบหลบหน้าหลบตาผมบ่อยมากเลยนะก็เรียกได้ว่าหาตัวยากมากเลยนะเพลง intro ก็เหมือนกันเลยใช่ไหมล่ะนั่นแหละผมได้แรงบันดาลใจมาจากเขานะแต่คลิปเก่าๆนะเขาก็ได้มาร้องเรียนผมนะว่าให้เปลี่ยน intro บ้างเพราะว่า intro เหมือนกับเขามากเลยนะผมก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้จนถึงทุกวันนี้ครับ ก็มีรีวิวพวกเมาส์พวกคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้ครับผมก็ได้ส่วนหนึ่งนะมาจากช่องเขานะครับผมอ่าตอนนี้เนี่ยผมก็ถึงรีวิวเก่งขนาดนี้นะครับโอ้สุดยอดไปละผมอะรีวิวคำถามที่เจ็ดคอมเมนต์ที่เจ็ดนะครับจากคุณใจโลโจไดนะครับระหว่างโจโจ้กับคาเมนไรเดอร์พี่ชอบดูอันไหนมากกว่ากันโอเคครับก็ผมชอบดูคาเมนไรเดอร์มากกว่านะแต่ถ้าโจโจ้ก็ชอบดูอยู่นะผมดูจบห้าซีซั่นแล้วครับอ่าฮะโอเคก็จะมีภาคเสริมของอาจารย์โลหังด้วยนะอาจารย์โลหังอันนั้นผมก็ยังไม่ดูนะครับผมก็ยังไม่ได้ดูเลยนะแต่ถ้าคาเมนไรเดอร์ครับนี่ครับคาเมนไรเดอร์เซเบอร์นะครับยุคเรียกว่าคนที่สองนะครับอืมแล้วก็พี่ที่เขตผมก็กลับมานะครับนี่ครับร่างยี่สิบเอ็ดฟอร์มก็ไปดูกันเลย
ダブルウィザードゴーストファイナル仮面ライド Decay Complete twenty-one. ファイナルアタックライド D D D K。
สุดยอดไหมล่ะครับ เป็นไง <laughs> ร่างอาจจะดูเลอะเทอะนะ แต่ว่าโอ้โหเปิดตัวเท่นะครับ <laughs> คำถามที่แปดคำถามสุดท้ายนะครับ จากคุณครูสาริตานะครับพีรนชอบกินอะไรนะครับ ก็จะมีสามอย่างที่ผมชอบกินด้วยกันนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับ จะเป็นข้าวผัดนะ จะหมึกกุ้งหมูก็ได้นะ ผมกินได้หมดนะ เพราะว่าผมชอบข้าวผัดมากเลยนะ อย่างที่สองนะ ผัดกะเพรานะโอ้โหดีเลยใช่ไหมล่ะ ยิ่งใส่ไข่ดาวนี่แบบผมชอบมากเลยนะ very good อันที่สามนะ อันสุดท้ายนะ ไข่เจียวนะครับ อืม นั่นแหละทำกินได้นะ อร่อยด้วย ก็ตอบคำถามหมดแล้วนะครับผม เป็นยังไงล่ะ โอเค ผมก็ตอบหมดเลยนะ นี่นะ ทั้งหมดแปดคำถามด้วยกันเลยนะ แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับวันนี้นะครับผม โอเค ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ เจอกันใหม่อีกทีวันเสาร์นะครับผม อ่าฮะ โอเค ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ เย้